สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ BM Brief กับผมธนงขันทองครับ ยังไม่ได้ปิดประตูตายนะครับสำหรับ Ant Group ซึ่งเป็นบริษัทลูกของ Alibaba นะครับที่จะทำ IPO หรือว่ากระจายหุ้นทั้งในตลาดหุ้นของเซี่ยงไฮ้รวมทั้งตลาดหุ้นฮ่องกงนะครับหลังจากที่นายหลีกัง ซึ่งเป็นผู้ว่าการของธนาคารกลางของจีนนะครับออกมาบอกใบ้นะครับว่า รอจังหวะเวลานะครับแล้ว Ant Group นะครับหลังจากที่ได้ทำตามกฎเกณฑ์ของทางการแล้วจะได้รับอนุญาตให้ไปทำ IPO ได้นะครับ Ant Group นะครับในเดือนพฤศจิกายนนะครับที่ผ่านมาถูกบล็อกนะครับไม่ให้ทำ IPO ซึ่งถ้าหากว่าทำสำเร็จนะครับจะกลายเป็น IPO ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ 37,000 ล้านเหรียญนะครับซึ่งจะทำให้ Ant Group มีมูลค่าตลาดรวมนะครับหรือว่า Market Capitalization 300,000 ล้านเหรียญนะครับทั้งนี้เนื่องจากว่ามีความขัดแย้งกันในระหว่างนะครับทางการจีนกับนายแจ็คหม่านะครับผู้ก่อตั้งอาลีบาบาและอาลีบาบาเป็นผู้ถือหุ้นของ Ant Group ถึง 33%นะครับหลังจากที่นายแจ็คหม่าไปวิพากษ์วิจารณ์การทำงานเรื่องระบบการเงินของทางรัฐบาลจีนนะครับหลังจากนั้นนายแจ็คหม่าเงียบหายตัวไปนะครับเพิ่งจะมาปรากฏตัวเมื่อเร็ววันนี้เองแต่ยังคง รักษาความเป็น low profile อยู่นะครับสำหรับนายแจ็คหม่าเขาคิดว่าคงไม่มีปัญหานะครับหลังจากที่เคลียร์กันแล้ว Ant Group จะสามารถทำ IPO ได้ครับ ติดตามรายละเอียดได้จากทางเว็บไซต์ของทุนบัวหลวงและโปรดติดตามโซเชียลมีเดียทางบัวหลวงฟันมายน Facebook Twitter Instagram รวมทั้ง BF Mobile Application และอย่าลืมกด subscribe YouTube เพื่อรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารล่าสุดครับ